สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมากับซีรีส์ Raid Raptor กันเช่นเคยนะครับ คราวนี้ก็เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าการทำคลิปนี้นะ มันค่อนข้างจะมีการ์ดที่ไปซ้ำกับของที่ผมทำ RUM Rank Up Magic ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเพราะว่าการ์ด Rank Up Magic ของสาย Raid Raptor เนี่ยมันสมควรจะเยอะจริงๆนะ เพราะอะไร เพราะเท่าที่ผมทำมอนสเตอร์ไปนะครับผม Monster Effect เนี่ยราวๆ 20 ตัวนะครับ แล้วก็ Monster Xyz อย่างเงี้ยก็ประมาณสัก 15 ตัวนะครับผม ซึ่งจำนวนมหาศาลขนาดนี้นะครับผมการ์ดเวทมนต์กับดัก support กับพวกมันเนี่ยก็ต้องเยอะอยู่เป็นธรรมดาเนาะ โดยที่ว่าการ์ดที่ผมคัดมาในวันนี้เนี่ยก็ถ้ารวมๆทั้งหมดเลยจริงๆก็ 19 ใบด้วยกันนะครับผมแม่เจ้าถือว่าเยอะมากๆนะครับรวมๆแล้วทั้งซีรีส์มันเท่าไหร่วะเนี่ยเกือบ 60 ใบ เวทมนต์กับดักมอนสเตอร์อะไรพวกนี้ครบจบในซีรีส์เรียกว่าพวกการ์ดเวทมนต์กับดักนอกซีรีส์เนี่ยก็ใส่มาน้อยๆอะไรพวกนี้ก็น่าจะโอเคมั้งนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะครับว่าจะมีการ์ด Raid Raptor ที่เป็นเวทมนต์กับดักอะไรยังไงให้เราไปเล่นกับเจ้าพวกนกปฏิบัติการออกล่าเหล่านี้กันบ้างครับการ์ดใบแรกเลยนะครับผม Raid Raptor Call ครับผม Raid Raptor Call เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมแหมมีคำว่า Call อยู่ในชื่อนะการันตีได้เลยว่าในเอฟเฟกต์การ์ดแม่งต้องมีคำว่าอัญเชิญแบบพิเศษเป็นแน่แท้ครับเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้ turn ละครั้ง turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้ เราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวติดชื่อ Raid Raptor เท่านั้นเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor 1ตัวบน field ของเราครับผมหลังจากนั้นเลือกการ์ดมอนสเตอร์ตัวชื่อเดียวกันจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field ครับอันนี้สาบานเลยว่าผมเดาเอฟเฟกต์อัญเชิญแบบพิเศษตั้งแต่ก่อนเห็นเอฟเฟกต์แล้วนะครับซึ่งแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมเวลาแบบมีพวก call มีพวก calling มีเรียกนู่นเรียกนี่นะเอฟเฟกต์มันก็จะเรียกสมชื่อนั่นแหละครับและการ์ดใบต่อมา Raid Raptor Nest ครับผม Raid Raptor Nest เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Raid Raptor จำนวน 2 ตัวขึ้นไป เราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor จากใน deck หรือจากสุสาน 1 ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ ซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับผมและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Raid Raptor Roost ครับผม Raid Raptor Roost เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่อง การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้ก็จะมี2เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์จาก Extra Deck ของเราที่เป็นตัว Raid Raptor ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field นะเอฟเฟกต์นี้ทำงานด้วยการที่ว่าเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Raid Raptor ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับผมเลือกจากใน deck 1ใบแล้วก็เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับและตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยนะครับผมคือให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor จำนวน 3 ตัว โดยเลือกจากในสุสานหรือจากที่ถูกรีมูฟออกจากเกมไปนะครับผมเสร็จแล้วเอาไอ้3ตัวนั้นมาจัดเรียงลำดับตามที่เราต้องการนะครับผมเอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck เสร็จแล้วก็จั่วการ์ด1ใบครับซึ่งจุดประสงค์การใช้งานหลักน่าจะเป็นการจั่วการ์ดนะครับแหมเอามอนสเตอร์3ตัวกลับเข้า deck แต่ดันไปอยู่ใต้สุดของ deck ซะอย่างนั้นครับผมและการ์ดใบต่อมาครับผมเริ่มเข้า Rank Up Magic กันแล้วครับ Rank Up Magic Skip Force ครับผม Rank Up Magic Skip Force เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานแล้วก็เลือก Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor 1 ตัวบน field ของเราครับ เสร็จแล้วเลือก Monster ติดชื่อ Raid Raptor อีก 1 ตัว เป็นตัวที่ rank สูงกว่าไอ้ monster ตัวแรกที่เราเลือกไปนะ ซึ่งเอาสูงกว่า 2 rank นะครับผม อัญเชิญไอตัว rank สูงกว่านั้นลงไปบน field overlay กับไอตัวที่อยู่บน field ตัวแรกไปนะครับผมก็เป็นการอัญเชิญแบบ Exceed นะ และเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าเลือก monster ติดชื่อ Raid Raptor ที่อยู่ในสุสานแล้วก็การ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานด้วยนะครับผมเอา 2 การ์ดใบเนี้ย remove ออกจากเกมไป เสร็จแล้วเลือก monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor ที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัวครับผมอัญเชิญ monster ตัวนั้นลงไปบน field แบบพิเศษ โดยเอฟเฟกอันนี้ของการ์ดใบนี้ไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานนะครับ และการ์ดใบต่อมา Rise Rank Up Magic Raid Raptor Force ครับผม Rise Rank Up Magic Raid Raptor Force เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลัน นอกจากเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันแล้วยังเป็นการ์ดเวทมนต์ที่ตัว R เยอะชิบเป่งเลยนะครับ และการ์ดใบนี้นะครับผมตามกฎแล้วให้นับว่ามันเป็นการ์ด Raid Raptor ไปเลยนะครับผมแหมชื่อ Raid Raptor อยู่ในชื่อการ์ดซะขนาดนั้น แต่ว่าการ์ดมันไม่ได้เขียนว่า RR จ๋าขนาดนั้นในเวอร์ชันของภาษาญี่ปุ่นซะด้วยนะครับผมซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้ turn ละใบนะเอฟเฟกนั้นก็คือว่าใช้งานได้ใน Battle Phase ของเราหรือ Main Phase ของเราใน turn ของเราหรือใน turn ของอีกฝ่ายนะครับผมโดยเอฟเฟกนั้นก็จะเป็นว่าเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor 2 ตัวขึ้นไป ที่อยู่ในสุสานหรืออยู่บน field ของเราครับ ซึ่งพอเลือกเสร็จแล้วนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญ Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor 1 ตัวที่มี rank เท่ากับผลรวม Monster 2 ตัวขึ้นไปที่เราเลือกในตอนแรกครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูของ part ไอ้ Monster Exceed มาก่อนเนาะก็จะเห็นว่ามันมี Raid Raptor ที่เป็น rank 13 ด้วยนะครับวิธีนี้แหละครับน่าจะเป็นวิธีการที่อัญเชิญ rank 13 ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งไอ้ monster ที่อยู่บน field ที่อยู่ในสุสานจำนวน 2 ตัวขึ้นไปก็ยังไม่หมดหน้าที่นะครับผมพอไอ้ monster ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Den นั้นลงมาบน field แล้วเนี่ย monster ตัวที่ถูกเลือกตอนแรกสุดก็ถูกเอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ monster ตัวนั้นได้เลยครับโดยที่เราเลือกก็เป็น monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor อยู่แล้วนะครับผมเขาบอกว่า monster Exceed เหล่านั้นถ้ามีวัตถุดิบอยู่ก็เอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ monster ตัวที่ถูกอัญเชิญใหม่ลงมานั้นเลยครับและการ์ดใบต่อมา Rank Up Magic Soul Shape Force ครับผม Rank Up Magic Soul Shape Force เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานแล้วจ่าย Life Point ไปครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor 1 ตัวจากสุสานของเราครับอัญเชิญ monster ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษ หลังจากนั้นแล้วเลือก Monster Exceed ที่มี rank สูงกว่าไอ้ monster ตัวนั้น2 rank นะครับผมอัญเชิญลงไปซ้อนทับไอ้ monster ตัวที่เพิ่งถูกอัญเชิญแบบพิเศษนั้นลงมาได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาครับผม Rank Up Magic Revolution Force ครับผม Rank Up Magic Revolution Force เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ใบนี้การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานแล้ว มันจะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานใน turn ของใครครับถ้าใช้งานใน turn ของเรานะเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor 1 ตัวบน field ของเราครับเสร็จแล้วเลือก Monster Raid Raptor อีก1ตัวที่มี rank สูงกว่าไอ้ monster ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษในรูปแบบของการอัญเชิญ Exceed ลงไปบน field ซ้อนทับ monster ตัวนั้นไปได้เลย แต่ในทางกลับกันถ้าเราใช้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งเลือก Monster Exceed บน field ของอีกฝ่ายที่ไม่มีวัตถุดิบ Exceed มา 1 ตัว เสร็จแล้วเอามอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นมาควบคุม พอมาควบคุมบน field ของเราเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor ที่ rank สูงกว่าไอ้มอนสเตอร์ตัวนั้น1 rank นะครับผมเอามอนสเตอร์ Exceed ของเราอัญเชิญลงไปซ้อนทับกับไอ้มอนสเตอร์ตัวของอีกฝ่ายที่ถูกดึงมาควบคุมนั้นนั่นเองครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Rank Up Magic Raid Force ครับผม Rank Up Magic Raid Force เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ใบนี้ก็จะมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับเลือกมอนสเตอร์ Exceed ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ Raid Raptor 1 ตัวจากใน Extra Deck ที่มี rank สูงกว่าไอ้มอนสเตอร์ตัวนั้น1 rank นะครับผมเอา Raid Raptor จากใน Extra Deck อัญเชิญ Exceed ลงไปซ้อนทับกับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกตอนแรกได้เลยครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมเราสามารถเอาการ์ดใบนี้แล้วก็เอาการ์ด Raid Raptor 1ใบที่อยู่บนมือของเรา remove ออกจากเกมไปพร้อมๆกันเสร็จแล้วเลือกการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Rank Up Magic 1ใบจากสุสานของเราเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือ และตามด้วยการ์ดใบต่อมาครับผม Rank Up Magic Raptor Force ครับผมการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมใช้งานได้ใน turn ที่เรามี Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor บน field นั้นนะถูกทำลายลงสุสานไปครับถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ปุ๊บเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor 1ตัวที่อยู่ในสุสานของเราเอาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field เสร็จแล้วเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor อีกหนึ่งตัวจากใน Extra Deck เป็นตัวที่มี rank สูงกว่าไอ้ Monster ตัวเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ในฐานะของการอัญเชิญ Exceed ได้เลย และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Rank Up Magic Des Double Force ครับผม Rank Up Magic Des Double Force เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานแล้วเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Raid Raptor 1ตัวที่อยู่ในสุสานของเราที่ถูกทำลายไปจากการต่อสู้ใน turn นั้นนะครับผมเงื่อนไขเยอะจริงๆนะซึ่งไอ้มอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field เสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ Exceed ที่มี rank เป็นเท่าตัวของไอ้มอนสเตอร์ตัวนั้นมา 1 ตัวจาก Extra Deck อัญเชิญลงไปทับไอ้ตัวที่เพิ่งถูกอัญเชิญแบบพิเศษนั้นลงมาในฐานะของการอัญเชิญ Exceed ครับและการ์ดใบต่อมา Rank Up Magic Phantom Force ครับผม Rank Up Magic Phantom Force เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ใบนี้สามารถใช้งานได้ turn ละใบเท่านั้นนะครับโดยเราจะใช้งานได้ใน Main Phase ของเราหรือ Main Phase ของอีกฝ่าย ใช้งานได้โดยที่ว่าเลือก Monster Exceed ธาตุมืดบน field ของเรามา 1 ตัวครับและทีนี้ให้เราเลือก Monster ธาตุมืดที่อยู่ในสุสานของเรานะ remove ออกจากเกมไปตามจำนวนที่เราต้องการ ซึ่งเรา remove ไปจำนวนเท่าไหร่นะครับผมให้อัญเชิญ Monster Exceed ที่ติดชื่อ Exceed Dragon ติดชื่อ Raid Raptor ติดชื่อ Phantom Knight นะครับผมเลือกตัวใดตัวหนึ่งมา 1 ตัวนะครับผมเป็นตัวที่มี rank สูงกว่าไอตัวแรกที่เราเลือกตอนต้น ซึ่ง rank สูงกว่าเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการ์ดที่ถูก remove ออกจากเกมไปนะครับผมสมมติเรา remove monster ธาตุมืดไป 3 ตัวอย่างนี้ เราก็อัญเชิญตัวที่ rank สูงกว่า 3 rank ไปด้วยประการฉะนี้นี่เองครับพอเราเลือกเสร็จแล้วก็อัญเชิญลงไป overlay กับไอ้มอนสเตอร์ตัวที่อยู่บน field นะแล้วก็เป็นการอัญเชิญ Exceed ด้วย หลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วใน turn นั้นเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้ด้วยวิธีการอัญเชิญ Exceed เท่านั้นนะครับ และการ์ดใบต่อมา Raptor Ultimate Mace ครับผม Raptor Ultimate Mace เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่การ์ดเวทมนต์ใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์และมันสามารถสวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor เท่านั้นครับผมมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1,000 และเอฟเฟกต์ต่อมาก็ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ถูกเลือกเป็นเป้าโจมตีจากมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีสูงกว่ามันนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Rank Up Magic 1 ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วทีนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้นั้นของเราก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับผมเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องกันมาว่าเขาบอกว่าทำงานก็ต่อเมื่อมอนสเตอร์ที่สวมใส่โดนพลังโจมตีสูงกว่าโจมตีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นแน่นอนและเอฟเฟกต์เนี้ยมันก็ทำให้ไม่เกิดความเสียหายนั่นเลยนะและการ์ดใบต่อมาครับผม Raid Raptor Glorious Bright ครับผม Raid Raptor Glorious Bright เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor อยู่นะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัว จนกว่าจะจบ turn นั้นไอ้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกเลือกนั้นเอฟเฟกต์ก็จะถูกทำให้ไร้ผลไปครับซึ่งเอฟเฟกต์มันบอกว่าให้เลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายแต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Raid Raptor เราเลือกการ์ดทุกใบบน field ของอีกฝ่ายได้เลยครับไม่ต้องเป็นมอนสเตอร์อย่างเดียวเนาะเลือกเวทมนต์กับดักอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ต้องเป็นการ์ดหงายหน้านะและเอฟเฟกต์ต่อมาเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor 1ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมหรือที่อยู่ในสุสานก็ได้ครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือและการ์ดใบต่อมา Raid Raptor Phantom Claw ครับผม Raid Raptor Phantom Claw เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับผมการ์ดกับดักชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบนั่นก็คือว่าเมื่อมอนสเตอร์มีการใช้งานเอฟเฟกต์เมื่อไหร่ปุ๊บเปิดใช้งานเคาน์เตอร์การ์ดใบนี้ปั๊บเอาวัตถุดิบ Xyz ของมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวถอดออกไปแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์มอนสเตอร์ตัวนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปได้เลยครับผมโดยที่ว่าถ้าเกิดว่าเราถอดวัตถุดิบ Xyz ที่เป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Xyz Dragon ติดชื่อ Raid Raptor ติดชื่อ Phantom Knight นะครับผมเรายังจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Raid Raptor อีกหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Raid Raptor นั้นจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปครับและการ์ดใบต่อมา Raid Raptor Return ครับ Raid Raptor Return เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้นะครับผมก็มีอยู่2เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor ที่อยู่บน field ของเราถูกทำลายไปจากการต่อสู้เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor 1ตัวที่อยู่ในสุสานของเรานะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor บน field ของเราถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดไปเมื่อไหร่นะครับผมเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมเสร็จแล้วเลือกการ์ดติดชื่อ Raid Raptor 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Raid Raptor Readiness ครับผม Raid Raptor Readiness เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้นะครับผมเมื่อเราเปิดใช้งานปั๊บมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor บน field ของเราจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ใน turn นั้นแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่ 2 คือถ้าเกิดว่า ในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor อยู่ เราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมเสร็จแล้วใน turn ที่เรา remove ออกจากเกมนั่นนะครับผมความเสียหายใดๆที่เราได้รับทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์ครับและการ์ดใบต่อมา Raid Raptor Replica ครับผม Raid Raptor Replica เป็นการ์ดกับดักธรรมดา ซึ่งถ้าเป็นชื่อเวอร์ชันการ์ดภาษาญี่ปุ่นของการ์ดใบนี้น่ารักมากเลยครับผม R R R นะครับผมRaid Raptor แล้วก็ Replica นั่นเองนะโดยตามกฎแล้วก็คือว่าให้นับว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ด Raid Raptor ไปได้เลยนะครับผมโดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor 1ตัวบน field ของเราเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่ชื่อเดียวกันเป๊ะอีก1ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field นะครับผมตราบใดที่มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้ยังยืนอยู่บน field อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Raid Raptor ที่อยู่บน field ตัวแรกที่เราใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะเป็นเป้าโจมตีได้ แล้วก็นอกจากเลือกไอ้ตัวนั้นเป็นเป้าโจมตีไม่ได้แล้ว ยังเลือกเป็นเป้าเอฟเฟกไม่ได้อีกด้วยครับ และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Raptors Unbreakable Mine ครับผม Raptors Unbreakable Mine เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่อง โดยตามกฎแล้วนะครับผมการ์ดใบนี้นับว่าเป็นทั้งการ์ด Phantom Knight แล้วก็เป็นทั้งการ์ด Raid Raptor ไปเลยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็มี 2 อย่างนะครับผมแต่ละเอฟเฟกก็สามารถใช้งานได้ทีละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดลงไปบน field ได้สำเร็จเสร็จแล้ว เลือกการ์ดที่อยู่บน field มา 1 ใบแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยก็คือว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดัก ถ้าเกิดว่ามันถูกเอฟเฟกทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่เลือกการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Rank Up Magic 1 ใบจากใน deck หรือจากในสุสานเอาไปเซตไว้ที่ field ของเราได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วนะครับผม Raptor's Gust ครับผม Raptor's Gust เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์โดยที่การ์ดกับดักเคาน์เตอร์ใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีการ์ดติดชื่อ Raid Raptor อยู่เวลาที่มีการใช้งานการ์ดกับดักเวทมนต์บน field เมื่อไหร่ปุ๊บเปิดใช้งานเคาน์เตอร์การ์ดใบนี้ปั๊บนะครับก็จะทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดเวทมนต์กับดักของ Raid Raptor นะครับผมแหมเห็นว่ายังมีทับซ้อนเกี่ยวกับพวก Monster The Phantom Knight อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะหมดไปจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับ Raid Raptor ทั้งซีรีส์เลยนะครับผมเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์มอนสเตอร์จาก Extra Deck อะไรพวกนี้นะอนาคตไม่แน่ว่ามีการ์ดใบใหม่อะไรยังไง ก็อาจจะเอามาพูดคุยเพิ่มเติมกันในวันนั้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามมา3 part นะรู้สึกว่าไอ้ Raid Raptor มีคนให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะนะครับผมแสดงว่าเป็นการ์ดที่เล่นดีกันใช่ไหมใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับที่พูดคุยไปในคลิปนี้ หรือจะรวบยอดจากที่ดูมา2 part ที่แล้วอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ